บอกอาจารย์ไปด้วยความปากพล่อย พูดไปพล่อยๆงวดเนี้ยหนูขอโชคหน่อย ถ้างวดเนี้ยหนูได้โชคไปให้ลูกเพจนะ แล้วหนูจะกลับมาช่วยสร้างวัด หนึ่งก็พูดไปแบบเนี้ย แล้วหนึ่งก็ไม่ได้ฝันอะไรไม่ได้ไม่ได้อะไรเลย ได้รับเหรียญปู่แล้วขอบคุณมากๆเลยได้รับเหรียญปู่แล้วขอบคุณทุกรีวิวเลยนะคะ แล้วหนึ่งก็มาฝันเห็นท่าน โดยที่ในฝันนะไม่รู้ว่า ไม่หนึ่งหนึ่งไม่รู้หนึ่งกลัวคนด่าว่าหนึ่งคิดมากเรื่องตัวเลขแล้วก็เก็บไปฝัน ได้รับเหรียญปู่แล้วสวยมากขอบคุณมากค่ะ แต่ตัวหนึ่งอะ แต่ตัวหนึ่งอะหนึ่งขอพูดเลยว่าหนึ่งไม่ได้คิดมากเรื่องตัวเลขหนึ่งอะพูดเลยกับแฟนว่า เฮ้ยฉันมั่นใจว่าเธอว่างวดเนี้ยรัฐบาลไทยเราต้องเข้าไม่มาเลขเราก็มาเลขปู่ จุดธูปขอปู่เดี๋ยวมาไม่มาเลขปู่ก็มาเลขเรา หนึ่งคิดแบบนี้เลยหนึ่งบอกว่าหนึ่งมั่นใจมากเลยมั่นใจที่สุดเลย หนึ่งจะจุดคืนที่สามสิบเอ็ด หนึ่งก็เลยว่า เออ ขอ ให้สมดังปรารถนา ขอให้ เป็นไปอย่างที่หนึ่งต้องการ ขอให้งวดนี้ปังอีกเป็นงวดที่หกทำลายสถิติ จริงๆอะห้างวดติดหนึ่งก็ทำลายสถิติตัวหนึ่งเองมาแล้ว ด้วยความที่มันเข้าตัวเน้นมาตลอด เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราตกใจว่า สิ่งที่เรา ไปทำกับอาจารย์มาที่อาจารย์ทำให้ มันพลิกชีวิตเราได้ขนาดนี้เลยเหรอ สิ่งที่เรา ไม่ได้คาดหวัง มันได้กลับมามากมายขนาดนี้เลยเหรอ จี้ปู่อะลูกค้าขาจี้ปู่ของรอบสุดท้ายรอหน่อยนะคะ ของรอบสุดท้ายน่าจะถึงเอ่อน่าจะส่งออกได้วันจันทร์ ของรอบสุดท้ายนะคะ อ่ะ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยคนดูฟังให้ดีเข้ามาแล้วแอดมินเช็คแชร์ เข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยคนดูเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยคนดูใครเข้ามาแล้วหนึ่งฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ห้าพันแชร์โอเคพอแล้ว พอแล้วค่ะห้าพันแชร์ ลูกค้า ขอพูดนะตรงนี้นะคะ หนึ่ง ไม่เคยรู้ว่า หนึ่งไม่เคยไปนั่งดูว่าอาจารย์คนไหนให้เลขอะไรแล้วหนึ่งก็ไปเอามาเอาเลขเขามาทำตาม หนึ่งเป็นคนที่มีความรู้สึกว่าหนึ่งมียางอาย ไม่น่าด้านที่จะขโมยของใคร ไม่น่าด้านที่จะไปเอาเลขใครมา ไม่น่าด้าน ที่จะไปบอกว่า ทำออกมาแล้วได้เหมือนเขา แล้วเหมือนทุกงวด มันจะมีอยู่เจ้าหนึ่งค่ะเหมือนหนึ่งทุกงวดเลย ไม่เป็นตัวกันก็ตัวระวังไม่เป็นตัวฟันตัวนั่นตัวนี้เหมือนทุกงวด ฝันเอ่ย อะไรเอ่ยก็คือดึงมาให้เหมือน ตัวหนึ่งเองหนึ่งบอกเลยว่าหนึ่งไม่ได้ซีเรียส แต่แค่หนึ่งมีความรู้สึกว่าตัวหนึ่งเองอะ ทำไมหนึ่งถึงต้องมานั่งให้หวยก่อนใครเลย รัฐบาลไทยงวดนี้ออกปั๊บสี่โมงเย็นแม่งตกกลางคืนหนึ่งทำเลยหรือแม่ก็ทำแม่งตอนนั้นเลย ฟันเลยไอ้ยังไม่ฟันนะก็คือทำเลยให้ไปก่อนเลยเม็ดเดียว ทำไมทำแบบนั้นเพราะว่า มีความรู้สึกว่า ไม่อยากให้คนอื่นมานั่งมองว่าเราแม่งไปก๊อปเลขชาวบ้านเขามาแม่งมันน่าอาย มันน่าอายหนึ่งมีความคิดแบบนี้หนึ่งก็เลย ให้ก่อนชาวบ้านเขาเลย ลูกเพจหนึ่งรู้ดีมากเลยค่ะ ลูกเพจหนึ่ง แฟนคลับหนึ่ง หรือสมาชิกในกลุ่มจะรู้เลยว่าหนึ่งเป็นคนที่ปล่อยรัฐบาลไทยเร็วมากๆแต่เลขธูปบางคนก็แบบจุดเลยได้ไหมคะจุดเลยได้ไหมคะ รีบ แม่ไปจุดเองเลยค่ะ เดินทางมาที่บ้านหนูแล้วไปจุดได้ที่หกไร่หนูบอกก่อนเลยนะมีลูกค้ามาขออนุญาตหนึ่งว่าวันที่สามสิบเอ็ดมีนาขอไปจุดธูปที่หน้าปู่ได้ไหมที่ตรงที่สร้างปู่ได้ไหมหนึ่งบอกว่าไปจุดได้เลยหนึ่งไม่ว่า หนึ่งหนึ่งยินดีมากไปจุดได้เลยถ้าจุดแล้วคุณได้โชคได้ลาภกลับไปหนึ่งยินดีหนึ่งอยากให้สถานที่ตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทุกคนที่มาเดินทางมาได้รับโชคลาภกลับไปแต่หนึ่งดูแล้วหนึ่งไม่สามารถไปนั่งไลฟ์สดตรงนั้นได้แน่นอนในวันนั้นหนึ่งจึงจะต้องกลับไปไลฟ์ที่บ้านหลังเดิม มันมีเคล็ดบางอย่างของหนึ่ง นะคะ เออ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยคนดูใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้ากดหนึ่งขึ้นมารอนะหนึ่งขออนุญาตให้แคปหน้าจอก่อน ใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี ลูกค้ากดหนึ่งขึ้นมารอ หนึ่งขออนุญาตให้ลูกค้าแคปหน้าจอก่อนใช่ค่ะเออลูกค้าเก่ารู้ลูกค้าเก่าลูกเพจเก่ารู้หมด ว่า หนึ่ง ให้เลขก่อนชาวบ้านเขา ไม่รู้หรอกค่ะหนึ่งขอพูดเลยค่ะเข้ามาห้างว่าติดแล้วบางคนเจอหน้าหนึ่งที่ตลาดถามหนึ่งนะว่าทำไมให้เลขเข้าขนาดเนี้ยรู้เหรอว่ามันจะออกอะไรไม่รู้ ถ้าหนูรู้มันจะออกอะไรอ่ะ หนูก็รู้ดีว่าเมียพี่มีชู้อ่ะ มันก็สวนแบบนี้เลย หนึ่งก็เลยบอกว่าถ้าแม่เขาก็ชอบพูดกับหนูว่าถ้าแม่นจริงนะไหนบอกมาเลยหกตัวหนึ่งก็เลยบอกว่าเคยพูดด้วยเหรอหนึ่งเคยพูดด้วยเหรอว่าหนึ่งแม่นจริงหนึ่งเคยพูดด้วยเหรอว่าฉันเนี่ยคือแม่นที่สุดในประเทศไทยแล้วค่ะในประเทศไทยไม่อะไรเงี้ยหนึ่งเคยพูดด้วยเหรอวะ ไม่เคยพูดนะ ไม่มั่นหน้าขนาดนั้นนะ ถึงอาจารย์คนไหนจะมั่นหน้าไม่รู้แต่กูไม่มั่นหน้าขนาดนั้นจริงอันนี้พูดเลยว่าหนึ่งไม่มั่นหน้าขนาดนั้น ขอบอกว่าขอพูดเสมอหนึ่งให้เป็นเพียงแค่แนวทางชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ลูกค้าขาแนวทางที่หนึ่งจะให้แคปหน้าจอดังต่อไปนี้เป็นเพียงแค่ แนวทางหนึ่ง ไม่ใช่คนรับแทงหวยหนึ่งไม่ใช่เจ้าของเว็บหนึ่งไม่ใช่เจ้ามือหวยและหนึ่ง ไม่ได้ รับรู้หรือมีสัมผัสพิเศษในการที่จะรับรู้ได้ว่าเลขมันจะออกอะไร ไม่รู้จริงๆค่ะ ไม่รู้เลย แต่ เอามาให้แล้วมันเข้าหนึ่งขอใช้คำว่าหนึ่งเป็นคนดวงดีแล้วกันเนาะแล้วมาบอกแล้วมันก็เข้าแล้วก็ได้โชคกันเลขถ้าใครมองว่ามันเยอะผ่านได้เลยหนึ่งให้ได้ตามนี้จริงๆนะคะงวดนี้จะมีแค่เลขในแผ่นกระดาษนี้แล้วรออีกทีคือเลขธูปใครที่รอเข้ากลุ่มรอสักครู่นะคะ ใครแคปหน้าจอแล้วกดหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะใครแคปหน้าจอแล้ว